เฮ้ยแก รู้ไหมว่าเจ้านี่คือนักแย่งชิงที่พำนักที่โหดที่สุด ปรสิตกินลิ้น Tongue Eating Louse ถ้าแกเป็นปลาตัวหนึ่ง อยู่ดีๆ มีไอ้ตัวนี้มุดเข้าทางเหงือก มันจะตรงไปที่ลิ้นของแก แล้วกัดกินเลือดจนลิ้นของแกเหี่ยว และหลุดออกไป จากนั้นมันจะเอาขาของมันเกาะต่อลิ้นแกไว้ แล้วทำตัวเนียนเป็นลิ้นใหม่ ให้แกใช้กินอาหารต่อเฉยเลย น้องไม่ได้เข้าไปเป็นลิ้นให้ฟรีๆ น้องจะคอยจิกกินเลือด หรือเศษอาหารที่ปลาตัวนั้นกินเข้าไป เป็นค่าเช่าที่อยู่อาศัย แต่ที่น่าทึ่งคือมันไม่ได้ฆ่าปลานะ มันอยากให้ปลาตัวนั้นอายุยืนยืน เพื่อที่มันจะได้มีที่อยู่ และมีข้าวกินไปนานๆ ที่พีคคือ ปรสิตพวกนี้ตอนเป็นวัยรุ่นจะเป็นตัวผู้หมดเลยแก ตัวไหนที่มุดเข้าไปถึงลิ้นก่อน จะแปลงเพศกลายเป็นตัวเมียที่มีขนาดใหญ่กว่า ส่วนตัวที่เหลือจะเป็นตัวผู้คอยเกาะอยู่ตามเหงือก เพื่อรอผสมพันธุ์กับตัวเมียตรงลิ้น